กลับมากันกันนะครับกับ Shopee candy ด่านที่ สี่ร้อยห้า แล้วนะครับ หกสิบสาม สีฟ้า ห้าสิบสาม บล็อกใส่ให้มา ยี่สิบห้า มูฟครับ มาดูนะครับ วางแผนแว็บน่าจะยากเอาเรื่องอยู่ เก็บจรวดก่อนครับ ไอเทมปลา จัดปลาไปตัว จะรวดอีกหนึ่งครับ สะสมไอเทมไปก่อนครับ ไอเทมปลา
ดีงาม ดีงาม
สีฟ้านะครับ เป้าหมายหลักเราอย่าหลงลืมนะครับ
สุดๆไปเลยอะ
ไอเทมปลาตัวนึงครับ ไอเทมจรวด จรวดอีกตัวนะครับ
ดีงาม
อ่า ไอเทมสีไอสีฟ้าครับ เก็บไปก่อนครับ
ดีงาม
จะรวดมาครับ
สุดยอด สุดๆไปเลยอะ
ตอนนี้
ดีงาม
เราเหลืออีกหกมูฟนะครับ ตอนนี้กับอีกสองบล็อกใส
ไปปิดพัดลมทั้งสองแล้วก็เอาไม้กวาด ฝุ่น หน้าบ้านอ่ะติดทั้งสองอันเลย
เลิศอ่ะ
อ่ะแล้วก็กวาดมานะคะตรงที่เราเดินอ่ะ
ดีงาม เลิศอ่ะ
กวาดมา
บล็อกใส่เราได้ครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลืออีก สิบสองสีฟ้านะครับ กับอีกแค่สามมุก จัดไปก่อนสอง
ดีงาม
จัดไปอีกสามเหลือมุกสุดท้ายนะครับ กับอีกสี่สีฟ้า
เหลือเชื่อ
ว้าว โอ้โห คิดไม่ทอคิดไม่ออกเลยครับ
เลิศอ่ะ
โอ้โห ไม่ได้นะครับ ติด ติดแค่สามสีฟ้า สี่สีฟ้าเองครับ ยาวไปครับ ด่านนี้ยาวไป Shopee Candy ด่านที่ สี่ร้อยห้า รอบที่สองนะครับ ตะกี้ติดอีกแค่นิดเดียวนะครับ สีฟ้าจัดไป ไอเทม ไอเทมปลาจงมา ไอเทมจะหลุดจงมา
สุดยอด เลิศอ่ะ
เสียไปหกมุกนะครับ ให้ทางเดินแคนดี้ไหลเวียนได้สะดวก
สุดยอด
ไม่กินแล้วใช่ไหมข้าวอ่ะ
อืม
เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
สีฟ้าจะไปก่อนครับ
เลิศอ่ะ ดีงาม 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 สุดยอด เลิศอ่ะ ดีงาม
โอ้โห ผ่านแล้วนะครับด่านนี้
ดีงาม
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ